พวกโง่ทั้งหลายจงก้มหัวให้กับการแสดงของข้าเถอะ การกินยาหลงเลงตันเข้าไปโดยตรงนั้น พลังยาคงมีผลได้แค่5ส่วนเท่านั้น ข้าต้องการสมุนไพรจำนวนมากเพื่อการยาต่อไปจึงจะสามารถหลอมสกัดพลังได้ออกมาแบบสมบูรณ์แบบ และที่ข้ากระโดดลงจากเรือมาก็เพราะว่าใกล้ๆที่แห่งนี้มีเกาะชิงเหอที่อุดมไปด้วยสมุนไพรนะสิ ไม่เพียงแค่นั้นบนเกาะแห่งนี้ยังมีสาวที่ใสซื่อบริสุทธิ์และหน้าอกโตชื่อไปเจี้ยอีก ซึ่งเกี่ยวข้องกับแผนการสุดท้ายของข้า นี่จะเป็นโอกาสทองของข้าที่ข้าจะได้เป็นวีรบุรุษช่วยสาวงาม ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมของข้า ผลการของงอกผมมีเวลาจำกัดอย่างนั้นหรอเนี่ย และทันใดนั้นเองเจ้าเสือน้อยก็รู้สึกคันจมูกและจามขึ้นมา ขณะที่จามมันก็ปล่อยมือที่เกาะเจ้านายมันไว้ เฮ้ นี่เจ้าเสือโง่ แกทำบ้าอะไรกัน เฮ้ นี่ทุกคนดูบนฟ้านั่นสิ เฮ้ นั่นมันอะไรกัน ดาวตกงั้นหรอ งั้นฉันต้องรีบอธิษฐานแล้วสิ หากฟ้าไร้ตะวัน ดวงจันทราส่องไสวดุจหัวล้านของพวกเรา ขอให้หัวหน้าเดินทางไปสู่สุคติ ทุกช่วงเซ่งเม้งพวกเราจะเผากระดาษเงินและกระดาษทองไปให้นะขอรับ ตอนนี้ปรมาจารย์ได้จากพวกเราไปแล้ว งั้นก็คงจะถึงตาข้าหยานผู้สง่างามคนนี้เข้ารับตำแหน่งหัวหน้าแล้วละ ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด คำสั่งเสียของหัวหน้าคนเก่าคือ ใครก็ตามที่ครอบครองวิญญาณวิหกสายฟ้าจะได้เป็นหัวหน้าคนใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า โดยความพยายามของข้าที่เอาใจใส่มันนับครั้งไม่ถ้วน มันก็ตกลงจะรับใช้ข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน บ้าเอ๋ยเจ้านะจะประจบเก่งเกินไปแล้วนะ แม้ว่าตอนนี้ข้าจะยังไม่ได้ทำพันธสัญญาทางวิญญาณอย่างเป็นทางการ แต่นี่มันก็ชัดเจนแล้วว่าวิหกสายฟ้ายอมรับข้าเป็นเจ้านายของมันแล้ว ข้าหยานผู้สง่างามคนนี้คือหัวหน้าคนต่อไปของแก๊งหัวโล้น ให้ตายเถอะโชคดีนะที่ช่วงเวลาสุดท้ายเจ้าเสือโง่มันช่วยดึงข้าไว้ทัน ไอ้เจ้าหยานหมีนั่นโดนจัดการแล้วอย่างนั้นหรอ ใคร ใครกันที่มันกล้ามาทำร้ายพวกเราโจมตี นี่คือพวกโจรภูเขาที่ทำลายหมู่บ้านไปในเนื้อเรื่องต้นฉบับ ขอเก็บพวกแกให้เรียบในทีเดียวจะได้เป็นของขวัญให้ลูกน้องคนสนิทของข้าสักหน่อย ดะ เดี๋ยวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเลยว่านายก็หัวโล้นเหมือนกัน เอาละพวกเราก็คนหัวโล้นเหมือนกัน ถือว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน และทันใดนั้นเองเจ้านกตัวนั้นก็บินเข้ามา แกะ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  ดูเหมือนว่าพวกโจรภูเขานี่จะดูถูกโชคชะตากับคนหัวโล้นเป็นพิเศษแฮะ ข้าชักจะรู้สึกว่าการตัดสินใจที่ผ่านมานี้แปลกดีเหมือนกัน บ้าน่าเหยี่ยวลมกดโกรธแล้ว เฮ้นี่ไอ้เจ้าหัวโล้นน้องใหม่นะ รีบหนีไปเร็ว คนหัวโล้นแบบพวกเราจะไม่ทำร้ายกันเอง ฮึแค่สัตว์วิญญาณป่าที่ไม่มีสัญญาผูกพัน ยังจะกล้ามาท้าทายข้าผู้นี้อย่างนั้นหรอ แกนะลนหาที่ตายเองนะ เจ้าเหยี่ยว และสักครู่ต่อมามันก็กลายเป็นนกย่าง ฮ่ายข้าช่างโชคดีจริงๆ ดีนะที่เจ้านกพายุตัวนี้ยังไม่ได้ทำพันธสัญญาวิญญาณกับผู้ใด ไม่งั้นคงจะยุ่งยากน่าดู กับการจัดการกับเหยี่ยวเช่นนี้ที่มีพันธสัญญา ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆแล้วทุกคนนะไม่ชอบเจ้านกนี่มานานมากแล้วฮ่าให้ตายเถอะเนื้อของมันนี่ชุ่มฉ่ำดีจริงๆ เฮ้นี่พวกเจ้ายังมองไม่ออกกันอยู่หรือไง ท่านผู้กล้าผู้นี้แหละคือจะเป็นผู้นำที่โชคชะตาเลือกของแก๊งหัวโล้นของพวกเรา หัวหน้าแก๊งหัวโล้นขอให้ท่านมีสุขภาพอายุยั่งยืน ยาวดุจดั่งสวรรค์ ครอบครองยุทธภพชั่วนิรันดร์ ให้ตายเถอะไอ้บ้านั่นเลียเก่งเป็นบ้าเลย โดนเขาชิงตัดหน้าไปอีกแล้ว สมกับเป็นราชาการเยือนยออย่างเยี่ยมยุทธจริงๆ ไอ้เจ้าหมอนั่นนะ ฮึ่เป็นไงล่ะพวกเจ้าเห็นหรือยังสุดยอดวิชาเยินยอที่ตกทอดมา300ปีของตระกูลของข้า นี่แกจะมาเยินยอฉันทำไมกัน หืมร่างกายของข้าขยับไปเองโดยไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย เหมียวเหมียว บ้าเอ้ยเผลอทำเกินกว่าเหตุไปเลยหรือเปล่า เอาละปลุกเขาขึ้นมาให้กวาดห้องน้ำไปตลอดชีวิต เข้าใจแล้วขอรับหัวหน้า บ้าเอ้ยให้ตายเถอะไอ้เจ้าหมอนี่มันประจบเก่งจริงๆข้าเราไม่ชอบเลย